คุณสั่งของมึงมาก่อนเดี๋ยวกูเอาเดียว
อะไร
ไม่งั้นกูปิดเลยนะมึง
กลัวเป็นสต็อก
อ่ะก่อนอื่นค่ะเป็นไงบ้างคะกับการมาเจอกันสำหรับคู่เรา
ครับก็สนุกมากๆเลยนะครับก็คืออู้ตอนแรกที่ที่ที่รู้ว่าเป็นน้องเนี่ยก็ก็
อืม
มีแบบแอบไปสืบเหมือนกันไปดูใน ไอ จี อะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็แล้วก็แบบว่าเหมือนเขาใส่แว่นอ่ะบทนิรันดร์ต้องใส่แว่นแล้วแล้วเขาถอดแว่นไม่ได้เขาเขาต้องใส่แว่นจริงๆก็
ถอดแว่นไม่ได้นะถอดแว่นแล้วแบบไม่หล่อนะลองลองลองดูไหม
พอไม่ใช่ไม่ใช่ถอดแว่นแล้วมองไม่เห็น
เอาแว่นผมเห็น
คือคือก็บทนิรันดร์ก็เป็นบทที่เหมาะกับเขามากๆแล้วก็ตอนที่เวิร์กช็อปกันนะฮะก็ผมก็รู้ว่าแบบน้องเขาใหม่แต่ว่าน้องเขามีมีความสามารถมากๆแล้วก็แล้วก็เอ่อ แล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานด้วยกันครับก็
<laughs> ครับผม
เป็นไงคะมีคนทักไหมคะว่าหน้าตาเราคล้ายๆกันเลย
คล้ายกันนะ
ใช่
แล้วเราก็แว่นมาใส่ดิ
ใคร ไหนอ่ะไหนลองดู เฮ้ยนิรันดร์ <laughs> คือผมสายตาสั้นจริงๆแล้วสามร้อยกว่าครับก็เลยแบบว่าใส่แว่นมาตลอดเลยครับตอนใช้ชีวิตประจำวันอยู่บ้านอะไรก็ใส่แว่นตลอดครับก็เลยกลายเป็นแบบว่าเวลาเราทำงานนู่นนี่นั่นก็ขอเขาใส่แว่นอะไรครับ
มองไม่เห็นเลยตอนนี้มองไม่เห็นเลยตอนนี้ ใช่ อืม ใช่ใช่
ก็เลยกลายเป็นแบบว่าบุคลิกของเราแบบอาจจะดูเป็นเรียบร้อยไปเลยเลย
อืม
สำหรับเราทั้งสองคนถือว่าเป็นวายเรื่องแรกๆเลยไหมคะ
ครับ คือของน้องเรื่องแรกนะของไทย
อืม ของผมสำหรับผมก็เป็นวายเรื่องแรกเลยครับ
ใช่ของผมเนี่ยผมเคยเล่นมาเมื่อตอน น่าจะสี่ห้าปีที่แล้วตอนนั้นลุงสีเทานะนางเล่นกับน้องการแล้วก็อันนี้เป็นการกลับมารับเป็นวายอีกครั้งหนึ่งหลังจากตอนนู้นนะฮะเพราะว่าก็ด้วยด้วยเอ่อด้วยหลายๆอย่างที่แบบติดต่อเข้ามาตอนนี้ก็เลยพอเห็นบทแล้วก็แบบรับครับเพราะว่าได้ไปเมืองนอกด้วยแล้วก็ตัวละครของดอนเนี่ยเป็นตัวละครที่มีการเปลี่ยนเยอะมากมีการสวิตช์เยอะมากเดี๋ยวผมยาวเดี๋ยวผมสั้นจากคนที่แบบเอาแต่ใจก็จะเย็นลงด้วยด้วยด้วยเหตุการณ์ในเรื่องที่มันทำให้ทำให้มันต้องเปลี่ยนแล้วก็แล้วก็เป็นผมกล้าพูดนะครับว่าเป็นซีรีส์วายที่ดราม่าอืมมีมีเรื่องราวดราม่าตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี สอง ทุกคนอาจจะงงว่าซีรีส์วายเหรอเพราะมันด
ใช่ครับ
ราม่ามากแล้วก็ ตอนทำงานก็ทุกคนตั้งใจมากเพราะเรามีการเวิร์กช็อปมาด้วยด้วยช่วงโควิดมันทำให้เรา
อ่าใช่มีมีมีเวลาครับ
เวิร์กช็อปกันเยอะมากๆในในช่วงที่เขาหยุดเราก็เวิร์กช็อปกันหนักมากครับ
กังวลไหมคะเพราะตอนนี้ซีรีส์วายค่อนข้างจะเยอะเลยอย่างตัวเราเองก็ถือว่าเป็นคู่ใหม่แล้วกันเนาะ
ครับผม
อืม
กดดันไหมคะสำหรับ
เอ่อสำหรับผมนะครับก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับตอนแรกก็มีมีความกังวลแล้วก็กดดันบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็เหมือนเราได้เวิร์กช็อปกันอย่างที่บอกครับว่าได้เวิร์กช็อปได้แบบว่าทำอะไรด้วยกันนู่นนี่นั่นอะไรครับได้แสดงด้วยแล้วก็แบบทีมงานของเราแต่ละคนก็คือเป็นกันเองแล้วก็ friendly มาก
ใช
ทำให้พวก่เราแบบรู้สึกว่าเคมีของเรามันเข้ากันเลยครับทำให้แบบรู้สึกว่าเราได้ทำงานแบบ มีความสุขอะเออเนอะเราพอเรามีความสุขเราก็ได้ทำอะไรที่มันเต็มที่
อืม ใช่
แล้วก็รู้สึกแบบไม่กดต่อให้เป็นหน้าใหม่อะครับแต่ก็ผมก็ไม่ไม่กดดันตัวเองเลยครับแล้วก็แบบพี่ๆก็น่ารักมากแต่ละคนครับ
มันก็ไม่ได้กดดันนะ
ก็ทำให้ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกกดดันอะไรครับเราแค่แบบสนุกกับงานแล้วก็ทำเต็มที่ก็มีความสุขแล้วครับอะไรเงี้ย
อืม คือ
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวผมเนี่ยถามว่ากดดันไหมผมบอกเลยว่าไม่เลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะเพราะว่าผมเป็นนักแสดงผมก็ทำงานในวงการมาอยู่ตลอดนะฮะหน้าที่ของผมคือทำงานของผมให้มันดีที่สุด คนดูเป็นคนตัดสินเอ่อแล้วก็ กดดันหรือเปล่าผมไม่กดดันเพราะว่าผมเชื่อในบทแล้วก็เชื่อในทีมนักแสดงด้วยกัน มีแม่อ๋อมอวอรุ่นใหญ่ที่เขาจะเติมเต็มให้ซีรีส์เรามันเป็นซีรีส์ที่แบบ
ครบเครื่องเนาะ
แบบ ครบแล้วก็ไปเกาหลี
ใช่
location คือในแต่ละที่ที่ผมถ่ายเนี่ย <laughs> ต้องต้องชมผู้จัดว่า location จะเป็น location ที่ ผมไม่เคยถ่ายเลยอะผมถ่ายละคร
แปลกใหม่มาก
ผมเล่นละครมาเป็นสิบเรื่องนะแล้วแต่ละเรื่องเราก็จะไปเจอโลที่เราเคยไปเรื่องนี้ไม่มีโลไหนที่ผมเคยไปเลยเพราะว่าผู้จัดต้องการภาพที่มันใหม่ ร้านกาแฟสุสานหรือว่าแต่ละที่ที่เราเซตแบบขอโทษนะฮะ spoil จริงแบบโรงพยาบาลอย่างเงี้ยทุกคนจะไปถ่ายเปาโลทุกคนจะไปถ่ายโรงพยาบาลซ้ำๆเราปิดฮิลตันแล้วทำเป็นโรงพยาบาล คือผมมั่นใจว่าด้วยด้วย production แล้วก็ด้วยด้วยสถานที่อย่างเงี้ยแล้วก็ตัวบทเนี่ยดูแค่โลมันก็เพลินแล้วเพราะว่ามันเป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วก็นักแสดงทุกคนก็เต็มที่มากๆครับผมก็เลยไม่กังวลเพราะว่าผมทำหน้าที่ของผมอย่างดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เพราะฉะนั้นก็
ครับ
ต้องให้คนดูเขาไปตัดสินกันใช่
ตัดสิน
ถ้าการันตีเห็นบอกว่าเคมีตรงกันคิดว่าสำหรับคู่เราแล้วแบบความจิ้นระดับไหนคะ
เออ
คือ จริงก็สนิทกันน่ะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าสนิทกันเพราะว่า เวิร์กช็อปด้วยกันบ่อยแล้ว แบบไทยกับนัทเนี่ยอายุอะใกล้ๆกัน พอพอเป็นคนอายุใกล้ๆกันคือแบบว่ามันก็จะคุยกันง่ายแล้วก็
อ่าใช่มันคุยง่ายไม่
แล้วก็ชีวิตน้องก็จะแบบเหมือนเหมือนชีวิตผมสมัยก่อนคือน้องเริ่มต้นจากการเป็นนายแบบเราเราก็มาแบบนั้นเราก็จะเข้าใจกันแล้วก็ผมไม่รู้จริงๆว่าว่ามันจะจิ้นแบบไหนหรือว่ายังไงแต่ว่าเราทำงานด้วยกันแล้วเราก็
จริงขนาด <chuckles>
happy อยากไปกองแล้วเราก็สนิทกันแล้วก็คุยกันได้ทุกเรื่องมันก็ผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับการทำงานด้วยกันนะมันก็
ใช่ครับ
happy แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่านบทแล้ว love scene เยอะไหมคะเรื่องนี้
โอ้ยก็ love scene ก็ไม่ไม่เยอะขนาดแบบ คู่วายหรือว่าวายอื่นๆนะพี่เนาะแต่แค่แบบว่า
อืม
มันต้องมีแหละเออมันมีอยู่แล้วครับว่า love scene แต่อาจจะแบบว่าเราจะมีแบบความรู้สึก
ใช่
ก่อนที่จะเข้ามาตรง
อืมในนั้น
love scene นี่ก็คือแบบผ่านอะไรกันมาเยอะแยะแล้วแล้วก็
คือ
อ่าอารมณ์มันมาทีละนิดอะ
เหมือน ด้วยด้วยวัยในตัวละครนะฮะในเรื่องอ่ะโตเพราะฉะนั้นเรื่องของ
ครับผม
เอ่อ love scene อะไรแบบเนี้ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบเหมือนมหาลัยที่จะแบบมีความต้องการ มันจะเป็นแบบเป็น love scene ส่วนตัวนะ ผมคิดว่าเป็น love scene ที่มันจะสวยหน่อยอ่ะเพราะว่ามันเป็นแบบกว่าจะไปถึงจุดที่นิรันดร์กับดอนเขาจะแบบได้ love scene กันหรือรักกันอ่ะ มันมีเรื่องของข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างอะไรประมาณเนี้ย
ใช้คำว่าค่อยๆรักดีกว่าเอ้ย
เออค่อยๆรักดีกว่าเพราะว่าในบทตัวดอนเองก็มีคู่หมั้น
ค่อยๆรักดีกว่าครับ ครับ
ใช่ตัวดอนก็มีคู่หมั้น แล้วมันก็จะมีข้อจำกัดหลายอย่าง เขาก็จะมีศักดิ์เป็นเจก
อ่าครับ
เออเพราะเขาเป็นลูกบุญธรรมของอากง มันจะมีข้อจำกัดเยอะเหมือนกันกว่าที่มันจะข้ามข้อจำกัดไปจนถึงรักกันได้อะไรประมาณเนี้ยฮะ อืมใช่
สุดท้ายค่ะ ฝากความฟินของคู่เราแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
อืมไปก่อนเลย
ก็ฝากซีรีส์นะครับนิรันดรนะครับ ก็พวกเราก็ตั้งใจกันทำเต็มที่มากเลยครับแบบทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังนะครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับนิรันดรนะครับทางช่อง
ใช่
เก้า MCOT เอช ดี นะครับ ช่อง สามสิบ ครับ
ครับ ก็เหมือนเหมือนที่น้องบอกนะฮะคือ พวกผมเนี่ยนักแสดงเนี่ยนับวันรอวันถ่ายเลย เพราะว่าผู้จัดทีมเสื้อผ้าช่างหน้าช่างผมเพื่อนนักแสดงด้วยกันอ่ะโทษนะฮะแบบโคตรสนิทสนิทกันเลยอ่ะคือแบบเลิกกองกันผมไลน์คุยเล่นกันแบบหมดเลย เพราะว่าเคมีในกองนะผมไม่ได้แบบไม่ใช่แค่เคมีเราสองคนนะ
ไม่ใช่แค่นักแสดง <laughs> ครับ
เคมีในกองเป็นเคมีที่แบบว่าเราอยากเจอกันอ่ะแล้วก็เป็นทีมแบบทีมรุ่นใหม่หมดเลย
ในกอง
สังเกตได้ว่าแบบเสื้อผ้าในซีรีส์ชุดแบบโอ้โหอลังการมากๆอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่ที่ผมได้ทำงานแล้วก็ประทับใจแล้วก็คิดว่าคนดูน่าจะชอบ เพราะว่า location สวยแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยสวยงามมากๆ ยังไงก็ฝากนิรันดรด้วยครับช่องเก้าเอ็มคอท
ครับผมฝากด้วยนะครับ
นะครับ